สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่วงของรายการรู้จักรู้ใจนะคะ วันนี้ก็เป็นช่วงงานบุญพิเศษนะคะ มากับชุดขาวๆสวยๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้นะคะ เราจะมา ทำความรู้จักรู้ใจกับ พ่อพระแม่พระตัวจริงนะคะ เพราะว่านอกจากที่จะเป็นผู้มีจิตใจงดงาม เยี่ยงพ่อพระแม่พระแล้ว ก็ยังเป็นคุณพ่อคุณแม่ของพระอาจารย์ประจำวัดที่ ญี่ปุ่นอีกด้วยค่ะ แล้วก็มาทำความรู้จัก กับบุคคลแขกรับเชิญของเราวันนี้เลยนะคะว่า มีท่านใดบ้างสำหรับที่มาวันนี้นะคะ ก็มีทั้งหมดห้าท่านนะคะ ก็รู้จักกันเลยสำหรับท่านแรกนะคะ เป็น โยมพ่อของหลวงพี่สุเนศชลพิญโยใช่ไหมคะ คุณพ่อศิโรเวททองเขาอ่อนอุดมค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ท่านต่อไปนะคะ เป็นคุณแม่ของหลวงพี่สุเนศชลพิญโยเช่นกันนะคะ วันนี้มาเป็นคู่เลย ก็พบกับคุณแม่นรินทร์พัฒน์ศรีพัฒนพรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แล้วก็ท่านต่อไปนะคะ เป็นคุณแม่ของพระอาจารย์ที่เป็น ด็อกเตอร์หมาดๆเลยนะคะ
อืม
ก็พระอาจารย์พงศักดิ์ฐานิโยค่ะ คุณแม่ปราณีคงคารัตนรักษ์ค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปก็เป็นคุณแม่ว่าที่ด็อกเตอร์เร็วๆนี้ใช่ไหมคะ คุณแม่ของพระอาจารย์ชัดพงศ์กตปุญโญนะคะ คุณแม่มัทนาฉายทองดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นพระภายในนะคะ เป็นพี่อุบาสิกาที่ เป็นรุ่นพี่เลยของที่วัดโตเกียวนะคะ เป็นคุณแม่ของพี่สีฟ้าสุทธิประเสริฐค่ะ ก็พบกับคุณแม่นิพาสุทธิประเสริฐค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
หมดกังวลแล้ว
นี่ปลื้มเลยนะคะ เพราะว่ายิ่งเรานั่งๆกันนี่รีฟอร์มใหม่เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่แล้วทราบด้วยว่าวันนี้ ได้ร่วมพิธีกันใช่ไหมคะ เป็นประธานทั้งหมดเลยนี่นะคะ มีจะมีโบ <laughs> มีโบเป็นหลักฐานติดหมดเลยนะคะ ได้เป็นประธานในการทอดผ้าป่าบูรณะซ่อมแซม Wat Phra Dhammakaya Tokyo ซึ่งวัดเนี้ยก็ เป็นอาคารที่มีมานานละ แล้วเราก็ซ่อมแซมเพื่อที่จะให้พร้อมในการเป็นฐานทัพเผยแผ่พระศาสนาต่อไปในญี่ปุ่น วันนี้ได้ร่วมงานเนี่ยอยากสัมภาษณ์ความรู้สึกจังเลยค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้าง เริ่มจากคุณพ่อเลยค่ะ คุณพ่อรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ได้ร่วมงาน
ก็รู้สึกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มา ทอดผ้าป่าที่วัดที่
ค่ะ
ธรรมกายโตเกียวนี่
ค่ะ
รู้สึกว่าดีใจมากครับ
ค่ะ ปลื้ม
ปลื้มครับ
<laughs> ทำบุญข้ามประเทศเลยนะคะเนี่ย <laughs> โอเคค่ะคุณแม่ล่ะคะคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้พิธีตั้งแต่เช้าเลยอยู่กันตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหมคะวันนี้
ค่ะ
หนึ่งวันเต็มๆเลย
โยมแม่ก็ปลื้มค่ะ
ค่ะ
ก็ ในงานบุญนี้ก็ไม่เคยมาสร้างบุญเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยบุญใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ก็ดีใจที่พาลูกชายเนี่ย ได้มาถึงจุดนี้
ค่ะปลื้มตั้งแต่เช้าเลยทั้งวันเลย
ปลื้ม
แม่ปราณีล่ะคะเป็นยังไงบ้างประทับใจพิธีไหนยังไงบ้างคะวันนี้
ค่ะ ปลื้มตั้งแต่เช้าเลยค่ะตั้งแต่มาถวายอาหาร
ตั้งแต่เช้าเลย ค่ะ
แล้วก็ใส่บาตรอะไรค่ะ
อืม
ทั้งวันค่ะมีค่ะ
ทั้งวัน มีเปิดป้ายมีอะไรด้วยนะคะร่วมพิธีถึงค่ำเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะแล้วเราก็เชิญมาสัมภาษณ์ต่ออีกนะ <laughs> เอากันให้ดึกไปเลยนะคะวันนี้
ค่ะก็ปลื้มค่ะไม่เคยเป็นประธาน <laughs> ครั้งครั้งแรกค่ะ
นี่ <laughs> เป็นประธานทั้งทีนี่เล่นเป็นประธานข้ามประเทศเลยนะคะเนี่ยเจแปนเลย
เออค่ะ
แม่มัทนาล่ะคะรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
ค่ะก็คิดว่าเป็นเป็นสถานที่
อืม
ที่เป็นบุญนะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นที่คนไทยมารวม
อืม
ทำบุญ
ค่ะ
คล้ายๆว่าเขามาอยู่ต่างแดนก็ยังมีที่ที่
อืม
เชื่อมบุญถึงกันกับที่ Wat Phra Dhammakaya ที่เมืองไทยนะคะ
อ่า เป็นแหล่งเนื้อนาบุญนะคะ
ค่ะก็ดี
ตัวเราก็ได้มา
ค่ะ
เป็นประธาน
ก็มีความปลื้มใจมากค่ะคล้ายๆว่าลูกเป็นเนื้อนาบุญของของคนไทย
ค่ะ ค่ะ
ที่ญี่ปุ่นหรือว่าคนญี่ปุ่นจะมาทำบุญที่นี่ด้วยก็ได้
อื ม ในญี่ปุ่นด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ต่อไปเนี่ยเขาจะมีการเผยแพร่ธรรมกายลงไปคนญี่ปุ่นกับทั่วญี่ปุ่นนี่นะคะเพราะแม่มาอีกทีนึงนี่จะแบบคนญี่ปุ่นจะนั่งเต็มเลย <laughs> พระอาจารย์แต่ละรูปเนี่ยค่ะก็จะเทศภาษาญี่ปุ่นปรือเลยค่ะทีนี้ <laughs> ตอนต่อไปนะคะแล้วก็คุณแม่นิพาล่ะคะเป็นยังไงบ้างทราบว่าหอบปัจจัยมาข้ามประเทศเลยนะคะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ ดีใจค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ปลื้มมากๆแล้วก็น้องๆเด็กๆก็ต้อนรับอย่างดีเลย
ค่ะ อ่า
ค่ะ
ค่ะแต่น้องๆก็ดีใจด้วยที่คุณพ่อคุณแม่ภาษาให้เกียรติมา
ค่ะ
น่ารักทุกคนเลยค่ะที่
ข้ามน้ำข้ามทะเล
ค่ะน่ารักค่ะต้อนรับอย่างดี
นี่น่ารัก
โอ้ก็ได้รู้สึกได้แง่คิดดีๆนะคะแล้วก็ได้ความรู้สึกจากใจคุณพ่อคุณแม่จากใจใสๆมาเลยนะคะก็อันสุดท้ายแล้วค่ะทีนี้อยากรู้อีกอย่างหนึ่งอยากจะฝากอะไรถึงพี่ๆน้องๆในประเทศญี่ปุ่นบ้างวันนี้เราได้มาเจอกันนะคะพี่ๆน้องๆที่มาวัดเป็นร้อยร้อยกว่าเลยนะคะอยากจะฝากอะไรถึงทุกท่านแล้วก็ยังมีอีกหลายท่านที่ดูรายการนะคะเป็นหลายพันเลยค่ะรายการของเราเรตติ้งดีค่ะคนชมเยอะนะคะก็อยากจะให้ทุกท่านได้ฝากความในใจนิดนึงค่ะถึงพี่ๆน้องๆที่ชาวญี่ปุ่นพี่พี่พี่น้องชาวไทยในประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ก็ รู้สึกว่าดีใจสุด พี่น้องชาวญี่ปุ่นได้มาร่วมงาน
ค่ะ
รู้สึกต้อนรับดี
ค่ะ
แล้วก็รู้สึก
ปลื้มพูดไม่ถูกเลย <laughs> ปลื้มบรรยายไม่ถูกเลยนะคะ โอเคคุณแม่ต่อเลยค่ะคุณแม่
ก็ขอให้พี่น้องชาวญี่ชาวไทยที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่น มากันเยอะๆนะคะ บุญใหญ่ ทุกๆบุญอย่าพลาด
สามารถ รีฟอร์มให้แล้วนะคะเนี่ยมาทำบุญกันเยอะๆใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่
อ่ะคุณแม่อันนี้ต่อเลย
ขอบขอบคุณที่ให้การต้อนรับที่น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็อยากชักชวนให้มาทำบุญทุกๆบุญ ที่วัดเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะแม่วัฒนาเลยค่ะ
ก็ก็เหมือน คุณแม่ทั้งสองคุณพ่อว่าขอเชิญคนไทยแล้วก็ คนญี่ปุ่นนะคะให้มาทำบุญที่ Wat Phra Dhammakaya Tokyo ที่นี่เป็นสถานที่สะอาดสวยงามสะดวกสบาย
ค่ะ
นะคะก็ยินดีให้ให้ท่านมาทำบุญ ให้ให้ทุกบุญนะคะให้
มาได้เลยนะคะ
อ่ะมาได้เลยขอเชิญทุกทุกท่านเลยค่ะ
รีฟอร์มไว้สวยแล้วนะคะ
ค่ะ
เชิญเลย
แบบดีใจค่ะ
ค่ะ
กัลยาณมิตรคนไทยเข้ามาทักทายทำความรู้จัก
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่ามา
เดินทางมาต่างประเทศขนาดนี้ยังพบเจอพี่น้องชาวไทยที่น่ารักได้เยอะขนาดนี้ใช่ไหมคะแม่
ค่ะ ค่ะแล้ว ค่ะ แล้วเขาก็มาต้อนรับมาทักทายมาอะไรเนี่ยค่ะดีใจดีใจมาก
ต้อนรับอบอุ่นมากเลยค่ะน่ารัก
ค่ะ
ก็โอ้โหรู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะวันนี้ที่ได้มีโอกาสมาพบ พ่อพระแม่พระ <laughs> นะคะก็ผู้นำบุญลูกพระธรรมนะคะซึ่งก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ ตัวอย่างด้วยนะคะที่สามารถเลี้ยงลูกได้เติบโตมาเป็นบุคคลที่ดีแล้วก็ก้าวย่างมาใน ร่มเงาของพระพุทธศาสนาแล้วก็มาอยู่ในร่มกาสาวพัสหรือว่ามาเป็นอุบาสิกานะคะช่วยงานพระศาสนาซึ่งเป็นพี่ๆหลายๆคนกับพระอาจารย์เนี่ยก็เป็นบุคคลสำคัญเลยที่จะเผยแพร่นำพระศาสนา นำวิชาธรรมกายเผยแพร่ต่อไปในประเทศญี่ปุ่นต้องขออนุโมทนาบุญกับคุณพ่อคุณแม่ที่อนุโมทนาบุญส่งลูกๆมาในร่มเงาพระศาสนาด้วยนะคะแล้วก็ต้องขออนุโมทนาบุญมากๆด้วยวันนี้ที่ได้มาเป็นประธานในการรีฟอร์มสร้างวัดนะคะให้เราพวกเราที่อยู่ที่นี่ก็จะ ทำงานเพื่อพระศาสนาต่อไปแล้วก็ถึงแม้ว่าจะกลับไปเมืองไทยเดี๋ยวเราส่งกำลังใจถึงกันได้ใช่ไหมคะ
ใช่
ก็ช่วยงานพระศาสนากันต่อไปนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณพ่อคุณแม่มากๆเลยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ค่ะ สวัสดี
หมดรายการเวลาของเราหมดรายการแล้วค่ะก็ ยัง มีภารกิจอีก ช่วงประมาณหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหมคะที่เราจะศึกษาดูงานอะไรในประเทศญี่ปุ่นนะคะก็เต็มที่เลยนะคะ <laughs> กับพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะก็รายการของเราวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวเราทุกท่านต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อนุโมทนา